สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทายวัน วันหยุดวันพุธนะครับพี่น้อง ก็จะเอา นกใหม่ออกฝึกครับผม เขาเนี้ยครับพี่น้อง เอสเสาไฟครับ ออกฝึกเสาไฟเล่นสายไฟโดยเฉพาะครับ ไม่รู้ว่า จะยังไงครับเพิ่งมีเฉลยตัวเดียว เสียงกุ๊กเต็มๆเลยเนาะ ไม่ไปหาผมครับ ไม่ไปหานกฝึกผมครับ อยู่ข้างหลังนะครับ อืม ว่าน่าจะคูหองนะพี่น้องเสียงนี้ อืม อืม ข้างหลังมีหลิวด้วยพี่น้อง อืม อืม นี่ครับพี่น้อง ไม่ไปครับไม่ไป สงสัยจะย้ายมาตามเสานี้ครับ เออ อืม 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 เดี๋ยววันหลังเอา สยามมาใส่ต้นนี้แหละ นะยังไงรอชมครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม มาก็ไม่เถียงครับถึงนกต่อนกป่า ถึงว่าอยู่พี่น้องไม่เถียง ลูกนกเพิ่งเกิดใหม่ครับ ต้นคอกำลังขึ้นเอ้าขออนุญาตปลดก่อนครับพี่น้อง อืม ลายสวยครับเป็นลายเล็กครับอืม ที่ขอบขาวดีครับพี่น้อง เป็นลูกนก น่าจะทรงตัวผู้แล้วพี่น้อง ก็จะปล่อยนะ ไปแล้วครับผม ไปอาดลาดพี่น้องเอ้ย เนาะครับไม้นี่ก็คงที่ได้เอาลงแหละพี่น้อง จังไหนก็ได้ สวยเจ็ดโมงกว่าแล้วครับก็ที่ได้เข้าบ้านหาเฮ็ดแนวกินให้ลูกให้เต้ากินครับ ตาเข้ามาก็ นกลูกครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังนกเลี้ยงลูกเนี่ย ขอจัดอารมณ์นี้นะครับพี่น้องเลย สวยละ ถือว่า เป็นไปหนาอยู่พี่น้องฝึกนกกันเลย วงไหนก็เริ่มมีอยู่ครับว่าจังหวะเพราะท่าน ถึงจังหวะสิเพราะท่านดีปานไหนครับมันเป็นนกไม้อยู่ครับเพิ่งเขา พเนียดครั้งที่หาว่าพี่น้องที่ฝึก แต่ได้เฉลยสอง แต่มีเฉลยอยู่สองแต้ม ได้สองแต้มแล้วครับ ก็ ไปฝึกต่อไปเย็นๆครับ ฝึกนก ใจห่อนบ่ได้ครับเปลี่ยนสายเมือง ไปเรื่อยนกมันดิ่นมันล้านครับ ใจเย็นๆครับเคยมาเปลี่ยนสายเมือง ตื่นคนตื่นอย่างแน่หลายอย่าง เอาครับผมคลิปนี้ก็คงที่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับขอบคุณครับผม